สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาถอดมอเตอร์สตาร์ทนะครับ มาดูว่า มอเตอร์สตาร์ทของเรามันเป็นยังไงนะครับ เพราะ ของผมเคยทำไปทีนึงนะครับ แม่เหล็กมันหลุดนะครับ เสียงมันดัง คราวนี้ก็จะมาถอดดูว่าแม่เหล็กมันดีหรือเปล่าว่าแล้วถ่านมันดีหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะมาเปลี่ยนถ่านเลยนะครับ ผมมาดูแม่เหล็กด้วย ส่วนบังลมก็ไปตามดูได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมได้ถอดให้ดูแล้ว ก็ถอดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนจะไปถอดดูมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ บางครั้งมันก็จะดังกว่านี้นะครับผม แล้วแต่สตาร์ทเป็นบางครั้ง บางครั้งก็เหมือนไม่มีแรงครับ ก็เราจะมาดูมอเตอร์สตาร์ทนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาถอดนะครับ มอเตอร์สตาร์ทให้ดู มาดูของข้างในด้วยว่าเป็นแบบไหนนะครับ เราก็จะใช้ตัวทีเบอร์สิบนะครับ ถอด น็อต ไม่ออก เราก็ต้องกระแทกจากฝั่งนู้นมาสักหน่อยนะครับผม โอเค ก็ขยับออกมาแล้ว เราก็มาแงะลูกยางออกนะครับ เป็นขั้วบวกนะครับผม แล้วเราก็ถอดน็อตขั้วออกเลย มาถอดดูข้างในเลย โอเค เราจะมาดูข้างในนะครับว่าสภาพข้างในเป็นยังไงกัน นี่นะครับถ่านของผม ก็ จะหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนถ่านด้วยแล้วกัน แต่ของผมเคยถอดมาครั้งหนึ่งนะครับ แม่เหล็กของผมมันหลุดนะ ผมก็ลองเอากาวตาช้างหยอดดูนะครับ จะมาดูนะครับว่ามันอยู่ไหม แต่คิดว่าน่าจะไม่อยู่นะ นี่ใครเห็นไหม แม่เหล็กมันหลุดแล้วนะครับ ของผม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปร้านช่างก็คือว่าทางที่ดีก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ เพราะถ้าเราหาอะไรมาใส่ให้มันอยู่นะครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่อยู่นะครับ มันก็จะหลุดออกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ช่างหยอดกาวให้แปะให้เดี๋ยวมันเป็นเหมือนเดิมอีกเดี๋ยวโทษช่างว่า ทำไมทำไม่ดีนะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้ามันหลุดแล้วเงี้ย มันจะซ่อมไม่ได้นะครับ มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันโยก เดี๋ยวดึงดึงออกมาเลย มันจะทำให้ ถึงถ่านเรายังมีอยู่ มันก็ทำให้ไดเราไม่แรงนะครับ เพราะมันโยกได้มันอาจจะมีเสียงด้วย เห็นไหมครับแม่เหล็กมันถูกับทุ่นของผมเนี่ย เป็นรอยหมดเลยครับ เป็นรอยหมดเลย ถ้าใครหาเสื้อแบบเนี้ย ถ้ามันยังติดอยู่ก็หามาใส่เลยก็ได้นะครับ ครั้งที่แล้วผมก็ซ่อมไปแต่ผมลองใช้กาวตาช้างหยอดดูนะครับ ไม่อยู่นะครับกาวตาช้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ลองผสมแล้วลองแปะดูนะครับ ก็ตามหลักความจริงผมแนะนำให้เปลี่ยนลูกใหม่เลยนะ แต่อันนี้ผมจะลองเทสดูว่าแบบเนี้ยมันจะอยู่อยู่ได้นานแค่ไหนจะอยู่ไหม นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ตัวนี้แปะดูนะครับ ก็หาซื้อเอานะครับ เป็นกาว เอ บี พวก Epoxy นะครับ มีขายทั่วไปครับ ก็จะลองดู ถ้ามันหลุดอีกก็คงจะไม่ทำแล้วครับ <laughs> อาจจะเปลี่ยนลูกใหม่หรืออาจจะหาเสื้อมาเปลี่ยนนะครับ หลุดแล้ว ต้นเหตุของเสียงดังนะครับ ไม่มีแรงครับ ถ่านด้วยครับ นี่ถ่านหมดแล้ว หลังจากจับไปจับมานะครับผม <laughs> แม่เหล็กมันก็หลุดออกมาทั้งสองตัวเลยนะครับ อีกตัวนี้มันก็จะหลุดออกอยู่แล้ว จับดูจับดูก็หลุดออกมานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดกันก่อนนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาผสมกาวแล้วก็แปะกันนะครับ ก็แม่เหล็กจำไว้นะครับต้องให้มันอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ด้านด้านเดิมของเขานะครับถ้าใส่สลับกันหรือกลับด้านเงี้ย มอเตอร์สตาร์ทเรามันอาจจะหมุนกลับด้านก็ได้นะครับ ก็เราจะมาผสมตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าใครจะซ่อมนะ ก็ผมแนะนำเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับมันไม่ยุ่งยากแต่ถ้าใครจะคิดจะซ่อมนะครับจะลองทำดูนะครับ ก็ลองทำแบบผมดูก็ได้นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าก็ต้องลองทำดูนะครับ แต่ถ้ามันใช้ได้มันก็ โอเคนะครับ กาวตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าจะเร็วๆนะครับไม่เคยใช้เหมือนกันลอง ซื้อมาลองใช้ดูนะครับ ตำแหน่งแม่เหล็กต้องให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็มีอะไร mark ก็ mark ไว้ด้วยก็ได้ หลังจากที่ผมแปะไปข้างนึงนะครับ ก็เราจะเอาผมจะมาใส่ทุ่นดูในอย่างนี้นะครับเพื่อเล็งนะครับผมไม่มั่นใจผมเลยต้องทำแบบนี้ดูก่อน แม่เหล็กมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะรูน็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาเล็งดูก่อนนะครับข้างหนึ่ง กาวนี้แห้งเร็วมากเลยครับผมแปะไปข้างเดียวแป๊บเดียวเองแห้งแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมก็กะเล็งดูเพราะ ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันจะมีเดือยนะครับมีตรงนี้อยู่นะเราจะ เนี่ยครับจะมีติ่งล็อกอยู่นะครับ ก็จะใส่สลับฝั่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าแม่เหล็กของเราที่เราแปะเข้าไปเนี่ยอยู่ใน ตำแหน่งเดิมไหม นี่นะครับ เพราะของเดิมของเขามันจะมี mark ไว้ไว้ให้อยู่แล้วก็จะ mark ส่วนใหญ่ตัวที่เป็นรอยนะครับมันก็จะอยู่ตรงติ่งนี้นะผมดูแล้ว เดี๋ยวจะมาแปะอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ผสมใหม่เลย คิดว่าเห็นมันเหลวๆจะแห้งไม่เร็วนะครับแห้งเร็วมากครับ
ต้องแปะให้ไวเลยครับผม เดี๋ยวแห้งครับแห้งเร็วมากเลย
ปกติถ้าใครจะทำอย่างนี้ต้องทำเองนะครับร้านช่างเขาไม่ทำให้นะครับ เสียเวลาเขานะครับ ถ้าแม่เหล็กหลุดแล้วก็ซ่อมไม่ได้แล้วครับก็เปลี่ยนลูกใหม่เลย ถ้าถ่านหมดยังพอเปลี่ยนถ่านได้นะครับ แต่อันนี้ ผมก็จะมาลองนะครับเผื่อใครอยากจะทำตามด้วย เพราะลูกใหม่ก็ ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะครับ แต่แบบนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทนหรือเปล่าผมก็มาลองทำดูนะครับ เผื่ออาจจะใช้ได้ยาวนะครับ บางคันก็อาจจะเป็นนะครับแม่เหล็กหลุดบางคันก็อาจจะไม่เป็นนะครับ มันอยู่ที่บางคันนะครับอยู่ที่การใช้งานของเราด้วย แต่ถ่านหมดอ่ะมันเป็นทุกคันอยู่แล้วครับใช้ไปนานๆถ่านก็ต้องหมดแต่แม่เหล็กนี่ครับมันแล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมของผมมันถึงหลุดนะครับ อ่าแล้วก็มาใส่อุ้ย นะครับ แปะเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้เนื้อกาวนะครับ ก็จะดูแบบเหนียวๆนะครับนิ่มๆนะครับไม่ค่อยเหมือน มันไม่ค่อยแข็งนะครับก็จะเหนียวๆเหมือนซิลิโคนเหมือนกาวนะครับ แต่แห้งเร็วมากเลย อันนี้ก็ ติดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ระดับแล้วก็จะทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับให้มันเซตตัวเต็มที่นะ แล้วเราก็จะมาทำความสะอาดทุ่นของเราต่อนะครับ นี่นะครับทุ่นเรา ผมก็จะใช้กระดาษทรายขัดทุ่นนะครับตัวนี้ ขัดแล้วเราก็แคะร่องนี้นะครับเผื่อมีอะไรมาติดนะครับ เพราะการทำงานของมันคือว่าจะสลับขั้วนะครับเป็นบวกเป็นเป็นแม่เหล็กนะครับ สลับกันนะครับไฟอันนี้ มันก็จะดันกันนะครับที่ทำให้มันหมุนได้นะ อันนี้ก็เป็นที่ประกบของถ่านนะครับเราต้องขัดให้มันสะอาด ก็หากระดาษทรายมา แล้วก็ขัดนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ หลังจากเราขัดนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ต้องมาแคะร่องนี้นะครับผม นี่นะครับ มาแคะร่องนี้ออกนะครับ แคะพวกสิ่งสกปรกออกนะครับ แล้วก็อย่าให้ร่องพวกนี้มันติดกันนะครับ มันต้องเป็นขั้วใครขั้วมันนะครับ แล้วก็แคะออกนะครับ เผื่อมีเศษข้างในอยู่นะครับ ก็แคะนะครับ แคะร่องเขี่ยไม่ให้มันติดกันด้วยนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับทุกอัน ขัดเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม ขัดแล้วก็แคะร่องมันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป่าทำความสะอาดนะครับ แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนถ่านกันต่อนะครับผม นี่นะครับถ่านเก่าก็จะประมาณขนาดนี้นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกับถ่านใหม่ให้ดูนะครับ